สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับจะมานำเสนอเทคนิควิธีการตีตะปูเพื่อยึดชิ้นงานไม้ให้มีความแน่นขึ้นนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ การตีตะปูเราก็จะตีแบบลงไปตรงๆใช่ไหมครับ ซึ่งไม้บางประเภทนะครับ ในช่วงบางฤดูนะครับ อาจจะมีการหดตัว เมื่อมีการหดตัวนะครับทำให้เกิดการหลวมขึ้นนะครับ ชิ้นงานบางอย่างนะครับ ก็อาจจะโยกคลอนหรือว่าง้างหลุดออกมาได้นะครับ ซึ่งตามปกติแล้วนะครับ เมื่อเราได้ตีตะปูชิ้นงานลงไปตรงๆนะครับ เราก็ควรจะมีเทคนิคตัวนี้นำไปเสริมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ตีอย่างนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ก็ตีตรงๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ตีตรงๆอย่างนี้เลย ใช่ไหมครับ แต่เทคนิคที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือให้ตีเฉียงนะครับ ตีตะปูเฉียงอย่างนี้นะครับ นี่ตีเฉียง ตีเฉียงอย่างนี้นะครับ ตีเฉียงยึดอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตีด้านอย่างนี้ ตีเฉียงลงไปนะครับ ตีเฉียงลงไปอย่างนี้เลยนะครับ ครับการตีเฉียงอย่างนี้นะครับ ทำให้เกิดการยึดชิ้นงานได้แน่นหนามั่นคงยิ่งขึ้นนะครับทำให้ไม้สองชิ้นเนี่ย หลุดออกจากกันหรือว่าเคลื่อนออกจากกันเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ ถ้า ป้องกันการหลุดตีเฉียงลงไป ตีคนละด้านแต่ว่าถ้าต้องการการโยกคลอนนะครับ ก็จะต้องตีเฉียงอย่างนี้นะครับ ตีเฉียงด้านนี้ ตีเฉียงด้านนี้นะครับ มันก็ไม่สามารถจะโยกคลอนได้นะครับ ก็เป็นอีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะครับ ที่ ช่างนะครับได้นำมาใช้ในการตีตะปูเพื่อยึดชิ้นงานได้แน่นขึ้นนะครับเพื่อนๆท่านใดที่มักจะมีปัญหานะครับ ก็ลองนำเทคนิคอันนี้ไปใช้งานดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณเพื่อนครับ ที่ได้เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ